หลวงปู่ล่าตอบปัญหาธรรมะ หมวดสมาธิและปัญญา 1. คำถาม ขณะนี้ผมเพิ่งหัดทำสมาธิ ก่อนทำสมาธิจะสวดมนต์ครึ่งชั่วโมง มีบทสวดชินบัญชร ชัยมงคลคาถา คาถาเมตตาหลวงของหลวงพ่อเมตตาหลวง หลังจากนั้นก็แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลแล้วนั่งสมาธินาน 5-25 นาที แล้วแต่วัน โดยใช้บทบริกรรมพุทโธพร้อมลมหายใจเข้าออก พุทเข้า โธออก ปัญหาของผมคือว่า จิตของผมยังฟุ้งซ่านคิดโน่นนี่ตลอด ไม่ค่อยจะอยู่กับลมหายใจ คำบริกรรมน้อยมาก ที่จะอยู่หลายอย่างจะขอคำแนะนำว่าควรจะทำอย่างไร การฝึกสมาธิก็คือสติใช่ไหมครับ แต่นี่มันคล้ายๆไม่มีสติกับงานที่ทำอยู่ คำตอบ ก่อนทำสมาธิได้สวดมนต์ชินบัญชร ชัยมงคล และบริกรรมเมตตาหลวง แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล แล้วนั่งสมาธิตั้งแต่ 5-25 นาที ใช้บทบริกรรมพุทโธ พร้อมลมหายใจเข้าออก พุทเข้าโธออก แต่จิตยังฟุ้งซ่าน คิดนู่นคิดนี่ก็จริงอยู่ เมื่อเป็นดังนี้ ก็อย่าได้เอามากนัก จะเอาแต่เมตตาก็ต้องให้เห็นคุณชั้นนี้ก่อน หรือจะเอาแต่พุทเข้าโธออก ก็ต้องให้เห็นคุณชั้นนี้ไปเสียก่อน อย่าจับจับจดจดคว้านั่นคว้านี่มากมายนัก มันจะกลายเป็นขี้โลภกรรมฐาน งานชิ้นนั้นก็จะทำ งานชิ้นนี้ก็จะทำ ตกลงไม่ได้เห็นผลสักงานเลย ถ้าเราภาวนาอันใดจิตรวมลงไป รสชาติของจิตรวมก็เป็นรสชาติอันเดียวกันกับเราภาวนาอันอื่นๆ 2. คำถาม พระอานาปานสติเฉพาะตัวหลวงปู่มีเคล็ดหรืออุบายอย่างไรบ้าง เพื่อความงอกงามของศีลสมาธิปัญญา วิมุตติญาณทัศนะเป็นพิเศษ คำตอบ พระอานาปานสติมีเคล็ดมาก พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นลงมารวมในอานาปานสติได้ไม่ลำบาก เพราะเป็นกองทัพที่มีกำลังมาก ยกอุทาหรณ์เช่น เราจะพิจารณา พุทโธ ก็คุณของพุทโธก็ดีธัมโมสังโฆก็ดี กลมกลืนกันกับพุทโธอยู่แล้วคลายเชือกสามเกลียว และก็มีอยู่ ทุกลมหายใจเข้าออกอีกด้วย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกเช่นสกลกายสกลใจ ก็ดีที่เรียกว่ากองนามรูปก็มีอยู่ทุกลมหายใจ อีกด้วยข้ออื่นมีอยู่อีกเช่นไตรลักษณ์ก็มีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกอีกด้วย แม้พระนิพพานอันทรงอยู่มีอยู่จะเหนือผู้รู้ขึ้นไปก็ตาม ก็ทรงมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกอีกด้วย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสังขารและวิสังขารมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็ไม่ได้ส่งสายหาธรรมทั้งปวงเพราะแม่เหล็กย่อมดึงเข็มทิศชี้ไปหาสิ่งเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของแต่ละคน ทั้งนั้นเพราะพระบรมศาสนาไม่ได้สอนให้พวกเราโง่ ทำบทเดียวก็ส่งต่อพระนิพพานได้ทั้งนั้น แม้ศีลสมาธิปัญญาหรือวิมุตติที่เรียกว่าไตรสิกขา ก็มีความหมายอันเดียวกันกับ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นเอง ญาณทัศนะเป็นพิเศษนั้นคือเห็นตามเป็นจริงในขณะนั้นรู้ตามเป็นจริงในขณะนั้นไม่สำคัญตัวว่าเป็นเรา เขาในขณะนั้นอุปทานก็แตกกระเจิงไปเองไม่ได้ต้องทำท่าทางให้แตก 3. คำถาม ผมเคยอ่านหนังสือพบว่าเวลาขณะที่จิตฟุ้งซ่านมากๆไม่ควรจะทำสมาธิภาวนาเพราะเหตุใดจริงไหม คำตอบ ที่ว่าจิตฟุ้งซ่านนั้นไม่ควรทำสมาธิตอบว่า จิตฟุ้งซ่านนั่นเองจะได้ถูกข่มเหงเข้าในสมาธิ ด้วยบริกรรมให้พอ จดจ่ออยู่กับกรรมฐานที่ตั้งไว้ถ้าบริกรรมไม่พอหรือเพ่งให้เป็นอารมณ์เดียว ไม่พออยู่ในเป้าอันเดียว มันก็ไม่ยอมลงเหมือนกัน ถ้าจิตฟุ้งซ่านเราไม่เข้าสมาธิแล้วมันยิ่งไปกันใหญ่ เทียบกันกับเราเลี้ยงโคมีหญ้ากินอยู่ มันไม่สันโดษกินก็ต้องผูกมัดผูกล่ามไว้โบราณท่านกล่าวว่าเรือข้ามทะเล เมื่อคลื่นจัดก็ต้องทอดสมอ มิฉะนั้นเรือจะคว่ำ และเดินผิดท่าฉันใดก็ดีเมื่อมันฟุ้งซ่านเราไม่ดัดสันดานมันให้ตั้งอยู่ในกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง มันก็เคยตัว เพราะมันไม่ถูกทรมานด้วยพระสติพระปัญญา คำว่าฟุ้งซ่านก็คือรำคาญใจ นั่นเอง มันอิงกับโมหะโดยไม่รู้ตัว 4. คำถาม อีกประเภทหนึ่งถามว่าทำนิโรธสมาบัติเพื่อประโยชน์อันใด คำตอบ ถ้าพิจารณาแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์สองทาง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นบ้างกรณีเพื่อจะสงเคราะห์คนนี้คนนั้นบ้างแล้ว ก็เข้านิโรธสมาบัติ เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติ ผู้ใดมีบุญวาสนา ก็จำเป็นจะได้ไปใส่บาตรให้ท่านผู้นั้น ก็จะได้อานิสงส์ปัจจุบันทันตา ส่วนท่านจะออกจากนิโรธสมาบัติ เราจะทราบได้ด้วยวิธีใดนั้น มันก็เป็นของยากตอนนี้ เพราะท่านจะเข้านิโรธสมาบัติ ท่านก็ไม่ได้มาบอกเรา หรือเราเห็นท่านนั่งอยู่ที่เก่าถึง7 วัน แต่เราก็ไม่ได้นั่งเฝ้าท่านอยู่ด้วย ว่าจิตของท่านตั้งอยู่ในที่ใด ท่านพลิกไปพลิกมาหรือไม่ แต่บางท่านเข้านิโรธสมาบัติสมัยทุกวันนี้ บางทีก็ได้ทราบข่าวเปรยๆว่า ท่านฉันนมอยู่ บางทีก็ได้ทราบว่าท่านเข้าได้จริงๆ และก็มีผู้อยู่เบื้องหลังคอยเทิดท่าน เพราะแอบกินอามิสกับท่านบ้างก็อาจเป็นได้ สิ่งเหล่านี้เป็นของตัดสินยาก 5. คำถาม ลูกกราบองค์หลวงปู่ เมื่อทำสมาธิแล้ว จะทำจิตให้นิ่งอันเดียวนี้ช่างยากเหลือเกิน เป็นเพราะลูกมีบาปมากใช่ไหมคะ กราบองค์หลวงปู่กรุณาแนะนำด้วยเจ้าค่ะ